ได้กินก่อนเลย
มาแล้วครับพี่ปอง
สวัสดีไหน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 ดูซิ
ขอดูไปด้วยสิ
ดูซิ
มาหรือยังเอ่ย นี่ไง
มาแล้ว
<laughs> มาแล้วมีคนดูหนึ่งคนตอนนี้
เดี๋ยวกดแชร์ก่อนเดี๋ยวกดแชร์ก่อน
รอสักครู่นะครับทั้ง3คนกำลังเตรียมความพร้อมกันอยู่ สักครู่ก็จะได้ ชมไลฟ์พี่ปองพี่เถกิงแล้วก็ผมวิทเยนด้วยกัน3คนนะครับ
เราต้องใช้เทคโนโลยีใหม่นะ
ใช่
อ้าว สวัสดีคร
ครัั
บ
บ
คือใครไม่รู้ใช้พวกเราแต่เราใช้พวกเราเองแหละลบโลกออนไลน์
<laughs>
แม้ว่าเราจะเงอะง้างงุ่มง่ามแต่เราไม่โง่
เราก็พยายามหาอะไรใหม่ๆ
ตอนนี้เสียงออกอากาศแล้วนะครับ
ถึงแม้ นอกจากไม่โง่แล้ว เรายังไม่ใช่คน บ้าใบ้ถือใยบัว หรือสามานทำลายล้างประเทศชาติบ้านเมืองของตัวเอง นี่พี่แชร์ไปที่หน้าพี่นะ
เมื่อคืนผมเอาบทความของอาจารย์อเนกเหล่าธรรมทัศน์ลงเรื่องราชาธิปไตย คนชอบกันมาก
อาจารย์อเนกก็จะเขียนเรื่องในหลวงได้ดีมากนะครับ
โอ้อาจารย์อเนกเนี่ยเขียนเป็นเล่มเลยนะ ราชาธิปไตยว่าด้วยพระมหากษัตริย์ สถาบันพระมหากษัตริย์ และสังคมการเมืองไทย
เล่มขายหรือเปล่าฮะเล่มเท่าไหร่ฮะ
เล่มนี้ขายครับเล่มไม่กี่ตังค์ฮะ
นี่มีคนบอกว่าไมโครโฟนเราอ่ะไม่ค่อยชัดอ่ะ
แต่เที่ยวนี้น่าจะชัดขึ้นแล้วนะครับมีคนบอกไหมเพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ย
นะฮะ
ชัดไหมชัดไหม
เสียงไม่ชัดวันนี้เสียงชัดหรือเปล่าช่วย
ขนาดเสียงไม่ชัดฉันยังด่าแซ่บเลยอ่ะคนแชร์แบบแชร์จนกระทั่งเอางี้ดีกว่าถ้าบิดอนมารดาอยู่อ่ะบิดอนมารดาคงตกใจ
<laughs>
พี่สาวฉันน่ะตกใจมากเลย
ว่า
แล้วอ้าวไปทำอะไร
อันนี้ต้องเรียกว่าแชร์ถึงนรกและสวรรค์ ได้ยินทั้งสามโลก
ใช่
อ๋อเมื่อวานนี้คนดูแสนกว่าคนนะ คือแบบแสนกว่า
แล้วกลับไปบ้านไปพี่สาวถามเธอไปทำอะไรมาคนก็ตัดคลิปสั้นๆอ่ะเขาแชร์ส่งมาที่พี่แล้วพี่สาวแชร์จนไหล่เจ็บ
ครับ ใช่ใส่เสื้อน้ำเงินลายแดงตัวคุ้นชิน
เสื้อแดงตัวประจำใส่ไม่กี่ตัววันนี้ใส่เสื้อวันนี้ตื่นเช้ามาใส่กับผู้ช่วยใส่เสื้อตัวเดียวกันเลย
ครับ
save เรา save หมอ
save เรา save หมอ
วันนี้คุณหยกคุณนุชนาถบอกมาแล้วว่าเสียงวันนี้เสียงดีวันนี้เสียงดีกว่าเมื่อวานใช่ไหมครับ
เอาดับ เสียงดีกว่าเมื่อวานนะคุณสันติสุขไลน์มาหา
ครับ
ไลน์มา ไลน์เรื่องลูกและภรรยา
คือตอนนี้ไปอยู่ที่เชียงใหม่เรียบร้อย
เชียงใหม่
จะกลับมาวันจันทร์
ครับ
จะกลับมาวันจันทร์
ครับ
วันนี้มีเรื่องอะไรบ้าง
เอาเรื่องนี้ก่อนนะคะเรื่องที่เป็นคดี ที่เมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีออกแถลงการว่าจะใช้กฎหมายทุกฉบับ
ครับ
กฎหมายทุกฉบับกฎหมายปกติเลยนะคะว่าถ้าใครที่ไปชุมนุมทั้งที่หน้ารัฐสภาและที่ราชประสงค์เนี่ย
ครับ อืม
ใคร ทำผิดกฎหมายอะไร
อืม
จะถูกกฎหมายฉบับนั้นๆไปจับนะคะไปจับไปถึงว่าไปแบบกฎหมายจะเข้าไปถึงคุณ
แล้วก็ทันทีที่พูด ใช้กฎหมายทุกมาตรา
ใช้กฎหมายทุกฉบับทุกมาตราไปที่คุณถ้าคุณไม่ได้ทำผิดไม่ต้องกลัว
ผมว่าประเด็นหลัก
ทันทีที่พูดจบ
เนี่ยคนจะมุ่งไปที่มาตรา 112 เพราะกับก่อนหน้านี้นายกท่านเคยบอกว่าพระเจ้าอยู่หัวท่านเมตตาไม่ให้ใช้แต่ว่าตอนนี้เนี่ย
อ่า ครับ มีคนเรียกร้องให้ใช้
คนกำเริบเสบสารขึ้นเยอะขึ้นเหยียบ
ครับ
ค่ะ
ย่ำจนคือถ้าไม่ใช้เนี่ยผมว่าคนมันจะลุกขึ้นมาจัดการกันเองแล้วก็ถึงเวลาต้องใช้
ค่ะ เอาอย่างนี้นะคะคุณพี่รุ่งเรืองปรีชากุลเนี่ยอดีตบรรณาธิการบริหารของสยามรัฐสัปดาห์วิจารณ์ซึ่งตอนนี้เป็นนักเขียนแล้วก็ยังเขียนเรื่องราวต่างๆลงในโลกออนไลน์นะคะจากที่ใดที่หนึ่งในโลกใบนี้ล่ะค่ะ คุณรุ่งเรืองเนี่ยเขียนล่าสุดบอกว่าบก.ของเราอะนะคะ การกล่าวโทษฟ้องร้องแกนนำ 5-6 คนกันทั้งประเทศให้ไปกล่าวโทษฟ้องร้องแกนนำ 5-6 คนกันทั้งประเทศเลย
ให้เดินสายกันไปรายงานตัวให้หมด
ถู
77 จังหวัดทั่วประเทศไทย
กใช้การในการเคลื่อนไหวม็อบเมื่อ 17 และ 18 พฤศจิกายน เอาตัวนี้แหละเป็นตัวตั้ง คือเดินสายฟ้องร้องแกนนำ 5-6 คนทั่วประเทศเลยในการชุมนุมเมื่อ 17-18 พฤศจิกายนเอาอันนี้แหละเป็นตัวตั้ง โดยมีประจักษ์พยานหลักฐานเอาไปด้วยเลย
อืม
ครับ
มีประจักษ์พยานหลักฐานส่วนคำฟ้องหรือคำกล่าวโทษในการแจ้งความดำเนินคดีจะเขียนอย่างไร มาตราไหนใครที่จะไปฟ้องเอาทนายไปด้วย ให้ทนายไปจัดการ
ทำไม ทำไมไม่ทำแอปอ่ะ
แล้วทำอย่างนี้ไม่พี่ลุงเลยบอกว่าแล้วทำให้มันเป็นหลักใหญ่ใจความ
อืม
แล้วทำเป็นแบบฟอร์มแจกทุกคนทุกผู้ทุกนามนี่เป็นการสู้อีกทางหนึ่งแบบสันติอหิงสาตามกฎหมายบ้านเมืองที่มีอยู่แล้วก็เห็นผลในทางปฏิบัติจริงด้วยสู้
คือวิธีนี้ดีนะ
กันทั้งประเทศสู้กันทั้งประเทศคุณรุ่งเรืองเขียนมาจ้ะ
เอ๊ะ
และฉันตอบว่าไงรู้ไหมคนที่เป็นลูกน้องเก่าอะนะลูกน้องเก่าสมัยก่อนเนี่ยฉันเป็นนักเขียนอยู่สยามรัฐสัตวิจารณ์นักเขียนนะจ๊ะไม่ได้เป็นนักพูดมาก่อนนะเขียนหนังสือมาก่อนจ้าแล้วเขียน
เออ
cover story ด้วยนะ แล้วรู้ไหม
ตรงไหนบ้างอ่ะ
ฉันตอบว่าค่ะพี่
ครับพี่แค่นี้นะ
ฉันกลัวมาก
คือถ้าพี่น้องทุกอำเภอทุกจังหวัดไปฟ้องเนี่ย
พี่น้องประชาชนทุกคน
แกนนำก็ต้องเดินทางทั่วประเทศไทย
พี่น้องประชาชนทุกคนทำแบบบก.รุ่งเรืองบอกใครมีทนายหรือไปหาทนายอาสาหรือทนายอาสาทุกคนตอนนี้ละเว้นเรื่องคดีหวยก่อนมาเรื่องคดีชาติบ้านเมืองก่อนลุกขึ้นไปเป็นทนายอาสาให้กับพี่น้องประชาชนให้พี่น้องประชาชนนั้นไปกับทนาย
ครับ ครับ
ครับ
ไปฟ้องร้องแกนนำในการชุมนุม 17-18 พฤศจิกายนใครมีหลักฐานเอาหลักฐานไปด้วยไม่มีหลักฐานอย่าไปนะอย่าฟ้องใครเสียหายหายเอาหลักฐานพร้อมกับทนายไปทนายจิตอาสาทั้งหลายลุกขึ้น
อืม
ทนายจิตอาสาทั้งหลายลุกขึ้นทนายจิตอาสาทั้งหลายลุกขึ้นพร้อมกันทั่วประเทศใช้กฎหมาย
จริงๆ เปิดแอปเลยดีไหมแล้วก็ทุกคนก็
ใช่ไหม
ไม่ได้
ดาวน์โหลด
มันต้องไปแจ้งความด้วยตัวเองที่โรงพักนะ
ไม่เวลาทำเอกสารไง
พี่ข้างบ้านเราจะมาบอก
ฮะ มาหรือเปล่าแต่ตอนนี้นะมันมีอยู่3 มาตรา
คือเราต้อง หลักฐานสำคัญเนี่ยก็คือรูปภาพต้องหารูปภาพที่มีการไปเพ้นไปสกรีนไปหมิ่น
อ่า อ่าอ่า
เบื้องสูง
มีจบ
นะอะไรทำนองนั้น
เนี่ยฉันมีแล้วเนี่ยพี่ปองมีแล้วนะพี่ปองมีหลักฐานละมีเพื่อนพี่ปองส่งมาให้บอกพี่ปองเราไปเพื่อนคือเพื่อนพี่อ่ะจะไปแจ้งความทำแบบพี่รุ่งเรืองเนี้ยแหละ
พี่ปองเนี่ยฟ้องที่สมุทรปราการ
และเพื่อนพี่เนี่ย แล้วเพื่อนพี่เนี่ยเขาอยู่ที่ภาคใต้เรามีเพื่อนภาคใต้เยอะ
สุไหงโกลกผมก็มีนะ
เพื่อนพี่ที่ภาคใต้เนี่ยจะไปฟ้องแล้วมีทนายอาสาเข้าไปกับทนายอาสาจะไปฟ้องว่าถ้าคนอย่างเงี้ยอย่างเช่นคุณคนเนี้ยที่อยู่ในมือพี่ปอเนี่ยนะมี1
อ่า
2 3 4 5มีทั้งหน้าคือเราก็ไปแคปใน Facebook เขาทัน
ครับ
อืม
เขาได้เอาผลงานของเขาที่ราชประสงค์
มาประกาศ
เอามาประกาศนามใน Facebook เขาแล้วเขียนแคปชั่นและณปัจจุบันนี้คนคนนี้ก็ยังไม่ปิด
อืม
Facebook
อืม
ก็แสดงว่าเขามั่นใจในสิ่งที่เขาทำเขาเชื่อในสิ่งที่เขาทำเราก็มั่นใจในสิ่งที่เราเชื่อและเราก็เชื่อในสิ่งที่เราศรัทธาเอาละคุณคนนี้แกบอกว่า18พฤศจิกายนนัดใหญ่ตัดใหญ่
ครับ
วันนี้แยกราชประสงค์จะเปลี่ยนชื่อเป็นราษฎรประสงค์จะเป็นวันแห่งจุดเปลี่ยนพลังแห่งเสรีภาพและเสมอภาคมึงจุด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 เป็นชื่อของคิง
คือบางอาจใช้ชื่อในหลวง
อย่าเล่นสกปรกคือใช้ชื่อในหลวงลงไปเลยนะคะอย่าเล่นสกปรกกูคือคนคนนี้ต้องการแค่ให้มึงเอาหมาของมึงลาออกส่วนมึงจุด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 แค่ยอมรับว่ามึงจะอยู่ภายใต้กติการัฐธรรมนูญถึงเวลาแล้วที่มึงจะต้องเลือกว่าจะดันทุรังใช้ความรุนแรงหรือมึงจะเข้าสู่กติกาภายใต้รัฐธรรมนูญเวลานี้หมาที่มึงเลี้ยงเล่ร่อนมึงจะปล่อยให้มันเห่าหอนต่อไปหรือมึงจะเคารพกติกาถึงเวลาที่มึงต้องเลือกจุดจุดจุดคือชื่อในหลวงแล้วก็แคปภาพของในหลวงพระราชินีในวันที่ทรงเสด็จไปเปิดรถไฟฟ้ากับแคปภาพของ นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในวันที่ไปพบปะพี่น้องประชาชนในตลาดนะคะคุณคนนี้เขาแคปเขาเขียนเมื่อ2
ครับ
วันที่แล้วคือวันที่18เรามีหลักฐานแล้ว
อันนี้คือตัวอย่างหลักฐานที่เอาไปแจ้งความ
อันนี้
อ่า
น้องเรียนวิชาอะไรมาจ๊ะ
เรียนรัฐศาสตร์ครับ
แล้วสัตว์น้องอ่านดูความนี้น้องว่าผิดไหม
ผิดครับอันนี้ชัดเจนผิดมาตรา112แน่นอนเพราะมีการเอ่ยถึงชื่อพระเจ้าอยู่หัวด้วย
แต่ทีเนี้ยนะ มีผู้ที่บอกว่าตอนเนี้ย
อ่ะพี่จบวิชาอะไรมาคะ
ผมจบวิชาดูของคนอื่นเขียนฮะ
ไม่วิชาอะไรมาจบคณะอะไรมา
วิชา ภาษาไทย
อ่านดูอ่านสิคะ
อ่านฟังไปแล้วไงเมื่อกี้
อ๋อเอาฟังแล้วภาษาไทยฟังแล้ว
แต่กำลังจะบอกว่ามีนักกฎหมายเนี่ยบอกว่าตอนนี้มีอยู่3มาตราที่ใช้ได้ก็คือมาตรา112มาตรา116แล้วก็มาตรา215 แล้วก็นักกฎหมายท่านเนี้ยแนะนำว่าควรจะใช้มาตรา116นะฮะ
ค่ะ อืม อืม
คือ116เนี่ยสามารถที่จะ ฟ้องได้หมดเลยนะฮะแล้วก็
อืม
ได้ทั้งหลายๆเหตุการณ์นะฮะเพราะว่า 112เนี่ยก็ยังเป็นปัญหาอยู่ว่า
อืม
อย่างที่นายกพูดว่า
ค่ะ
ท่านก็ไม่อยากจะให้ใช้นะฮะแล้วก็พอใช้ไปเนี่ยคนก็จะเอาไปพูดนะไปฟ้องชาวโลกแต่ว่าถ้า116เนี่ยน่าจะครอบคลุมได้มากนะฮะ116นี่ครอบคลุมเหตุการณ์หน้ารัฐสภาด้วย
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เลยต้องรอดูกันนะครับแต่ที่น่าสนใจว่าทันทีที่นายก
ค่ะ
ประกาศเมื่อวาน
ค่ะ
กระบวนการดำเนินคดีก็เริ่มต้นตั้งแต่เมื่อวานที่กระบี่แล้วก็เช้าวันนี้ก็อีก
เล่าสิคะ
2-3 รายนะฮะก็เดินหน้าเลยดูเหมือนว่านายก เหมือนกับว่า ไม่ใช่ว่าพอนายกประกาศแล้วคนมาดำเนินคดีนะเหมือนกับว่านายกรู้แล้วว่าทุกอย่างมันพร้อมแล้วถึงเวลาแล้ว
ค่ะ
ก็ให้สัญญาณพอสัญญาณปุ๊บกระบวนการที่จะฟ้องร้องวันนี้ก็เดินยื่น
อันนี้ผมเห็นต่างกับพี่เถกิงนะเพราะมาตรา112เนี่ยโทษมันแรงผมอ่านมาตรา112ให้ฟัง
ค่ะ
มาตรา112เขียนไว้ว่าผู้ใดหมิ่น หรือผู้สำเร็จราชการ ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่3ปีถึง15ปี เพราะถ้าตามมาตรา112เนี่ยจำคุกสูงสุด15ปีนะ
ใช่ไงแต่หมายความว่านักกฎหมายเนี่ย
เคยมีตัวอย่างอย่างตาตอร์ปิโดเนี่ยโดนไปแล้ว
เขาไม่อยากจะให้ใช้มาตรา112เพราะว่ามันจะเป็นการดึงเอาสถาบันพระมหากษัตริย์เข้ามาแค่ 116เนี่ยก็ใช้ได้แล้วแล้วก็จะเป็นการ
ค่ะ
กันเอาสถาบันพระมหากษัตริย์ออกไปนะไม่
ครับ
ค่ะ
เข้ามาอยู่ใน วงการตรงนี้แต่116เนี่ยมีคนแนะนำว่ามันใช้ได้ครบตั้งแต่เหตุการณ์ที่หน้ารัฐสภาเหตุการณ์ชุมนุม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รวมถึงกรณีล่วงละเมิดได้ด้วย
ค่ะ
นะฮะ
กลับมาที่คนคนเดิมนะคะคุณคนเดิมเนี่ยย้อนหลังกลับไป2วันที่แล้วเราอ่านให้ฟังแล้วใช่ไหมคะว่าเข้าข่ายมาตราอะไรอย่างที่พี่เขาว่านั่นแหละเพราะว่าเรามีทนายอาสาเยอะนะคะอีกคุณคนเดิมนี่แหละค่ะคุณคนเดิมเขียนเมื่อ3วันที่แล้วโดยแคปภาพพระเจ้าอยู่หัวและพระราชินีขณะที่เสด็จเยี่ยมพระสงฆ์นิกรและประชาชนในวันที่1พฤศจิกายนเอาภาพนี้มาแล้วเขียนแคปชั่นว่าถ้าผมจะพูดตรงๆว่า คนคนนี้ คือเอ่ยพระนามพระเจ้าอยู่หัวและพระราชินีโดยใช้คำว่าคนคนนี้ บริหารพรรคพลังประชารัฐกล่าวหานะคะใส่ร้ายนะคะ เพราะในชื่อกรรมการบริหารพรรคไม่มีค่ะ กล่าวหานะคะเอาหลักฐานที่ไหนมาคะ ถ้าผมจะพูดตรงๆว่านี่คือผู้บริหารพรรคพลังประชารัฐนี่คือคนที่เขียนเส้นทางการเมืองยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีเป็นที่มาของสว250 คนตัวเลือกนายกเป็นที่มารัฐธรรมนูญผูกขาดให้พระราชอำนาจบริหารประเทศออกแบบกฎหมายผูกขาดความเห็นต่างให้ถูกดำเนินคดีสั้นๆเลยคิดว่าพระราชอำนาจคือทางรอดเดียวในการบริหารพรรคพลังประชารัฐนี่คือวงจรอุบาทของสถาบันพระมหากษัตริย์ในปี 2020 และนี่คือกบฏตัวจริงผู้เซ็นรัฐประหารถึง2ครั้ง ผิดนะคะ
อันนี้เป็นความผิด2กรรมแล้วนะ2กรรมถ้า15 ปีก็30 ปีละ
ผิดนะคะเพราะภาพที่คุณนำมานั้นเนี่ย ท่านเพิ่งจะเสวย นะคะ
ครับ
แล้วยังไม่ได้มีการรัฐประหารเลย
ครับ
นะคะอันนี้ผิดนะคะคุณมาฮะคุณมาคุณผิดนะคะเอาละมาก็ยังไม่ลบ Facebook นะ มาก็ว่าต่อไปเมื่อ5ชั่วโมงที่แล้ว5ชั่วโมงที่แล้วเนี่ยมาบอกขอบคุณที่เป็นห่วงให้ลบโพสต์ออกกลัวว่าจะโดนอุ้มฆ่าไม่ต้องมาอุ้มกูกูเดินเองได้ยุคแห่งโลกาภิวัตน์ระบบการเปลี่ยนผ่านต่างๆจะต้องถูกเปิดเผยในโลกแห่งความเป็นจริงเสรีภาพและสิทธิขั้นพื้นฐานจะต้องเป็นหนึ่งเดียวตามหลักสากลโลกความฟื้นคืนชีพมาได้จนกว่า1นายกลาออก2แก้รัฐธรรมนูญ3ปฏิรูปสถานะกษัตริย์และเพิ่มเป็นพิเศษคือหมวด1 2 3ต้องตัดออกจากระบบกูไม่ใช่คนฝันอ่อนกูยืนหยัดบนหลักการที่ถูกต้องแล้วถ่ายรูปตัวเองเนี่ยในภาพของในบ้านตัวเองคำ อันนึงนะมานะมาหนึ่งบอกมาไม่ต้องลบโพสต์นะมาอย่าลบโพสต์เพราะนี่คือหลักฐานที่พี่น้องประชาชนเขาจะนำไปดำเนินคดีแล้วมาไม่ต้องพูดเรื่องอุ้มฆ่าไม่มีใครอุ้มฆ่าใคร อย่าพูดลอยๆโดยที่ไม่มีหลักฐานและไม่มีใครไปอุ้มมานะมาเดินเองได้มาไปไหนมาไหนเองได้ ยุคโลกาภิวัตน์ของการเปลี่ยนผ่านถูกโลกแห่งความเป็นจริงใช่ เสรีภาพและสิทธิบนพื้นฐานเป็นหนึ่งเดียวตามหลักสากลโลกใช่แต่สิทธิและเสรีภาพมันมาพร้อมกับอะไรรู้ไหมมาความรับผิดชอบในกมลสันดานของความเป็นมนุษย์ มีความรับผิดชอบหรือยังที่เขียนมาเนี่ยเต็มไปด้วยความรับผิดชอบแล้วหรือยังอย่าอ้างเสรีภาพอย่าอ้างสิทธิโดยที่ขาดความรับผิดชอบ ความหวาดระแวงไม่มีใครหวาดระแวงไม่มีใครกลัวไม่มีใครกดขี่มายุคทักษิณยิ่งลักษณ์นั้นกดขี่ยิ่งกว่าให้ประชาชนเกิดความหวาดระแวงมากกว่าคนตายไปมากกว่ามาทำไมไม่พูดเหยียบประชาชนเยี่ยงทาสไม่มีใครเป็นทาสใครแล้วมายกเว้นแต่ทาสที่ไม่ยอมถูกปลดปล่อยมาเป็นมนุษย์ใช่ศีลธรรมคุณธรรมดีนั่นเป็นความหมายของกฎหมายโจรกฎหมายฉบับไหนเป็นกฎหมายโจรถ้ารู้ไหมตอนสมัยทักษิณนั่นน่ะไปทำไปรัฐสภาเลยนะหลายวันหลายคืนเลยนะออกกฎหมายต่างๆนานาจำได้ไหม
ครับ
ที่ จะมีการออกอะไรอ่ะ
ออกกฎหมายตอนช่วงล้างผิดก็ออกตอนนั้นตอนเด็กๆอ๋อยุคทักษิณ
นิว ไม่ทักษิณตอนทักษิณ ใช้สภาเนี่ยเพื่อเป็นประโยชน์กับตัวเองอ่ะหลายครั้งหลายหนเลยนั่นน่ะเขาเรียกว่าโจรปล้นชาติเอาละ
ครับ
ความแข็งแกร่ง มดทำให้ช้างหงุดหงิดไม่มีใครเป็นมดไม่มีใครเป็นช้างทุกคนเป็นคน ระบบเผด็จการโจรปล้นเผด็จการตรงไหน ตรงไหนคือเผด็จการพูดอยู่ได้ว่าเผด็จการพูดอยู่ได้ว่าเผด็จการปี 2557 น่ะที่เขาต้องรัฐประหารเนี่ยเพราะยิ่งลักษณ์มันโกง รัฐบาลยิ่งลักษณ์เนี่ยไม่มีคุณธรรมไม่มีศีลธรรมไม่ให้เสรีภาพกับประชาชน กดขี่ข่มเหงผู้คน แล้วก็ใช้เงินงบประมาณแผ่นดินซึ่งเป็นภาษีกูนี่แหละเอาไป ทำกับนโยบายที่เลินเล่อสับเพร่า แล้วคิดไม่ถึง แล้วมีนายกผู้หญิงที่โง่ที่สุดเท่าที่ประเทศนี้เคยมีมารู้ไหมเอาละมาถึงตรงนี้หนึ่งนายกต้องลาออกทำไมต้องลาออกผิดอะไร สองแก้รัฐธรรมนูญก็เขาก็กำลังจะแก้อยู่นี่ไงถูกไหมกระบวนการเขามีไงตามกฎบัตรกฎหมายไงปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์พระมหากษัตริย์ปฏิรูปสถาบันของท่านอยู่แล้ว ท่านทำของท่านอยู่แล้วมาไม่เห็นหรอ ท่านทำของท่านอยู่แล้วมาจะเอาอะไรกับสถาบันพระมหากษัตริย์เป้าหมายของมาคืออะไรกันแน่ คือสถาบันพระมหากษัตริย์ใช่ไหม ต้องการทำลายสถาบันนี้ใช่ไหมนี่คือวัฒนธรรมของเรานะมา เส้นเลือดของเรานะมาลมหายใจของเรานะมาสถาบันไม่ใช่ตัวบุคคลนะสถาบัน
ตกลงจะฟ้องคนนี้
เพิ่มหมวด1 2 3ตัดออกจากระบบอะไรก็ไม่รู้อันนี้นะอันนี้มาก่อนอันนี้
อันนี้ผ่านไปสามคดีแล้วนะ
3เอาละมาก็เอาพระราชดำรัสของพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยมาล้อเล่นเห็นเป็นเรื่องตลก
สามความผิดละ
แล้วมาก็กล่าวหา พลเอกประยุทธ์ ขึ้นพูดจาไม่เพราะซึ่งอันนี้มันก็สะท้อนให้เห็นถึงว่าคือคนที่พูดจาไม่เพราะเนี่ยมามันจะเป็นป้ายประกาศบอกเลยว่าพ่อมาเป็นใครแม่มาเป็นใครแล้วพ่อแม่สั่งสอนลูกไหมครูบาอาจารย์เป็นใคร คนที่พูดไม่เพราะเนี่ยหยาบถ่อยสถุนกักขระเนี่ยมันจะเป็น ล้ำต่ำสูงแค่ไหนอันนี้ไม่ต้องบอกนะมา เอาละมาฉันก็มีมาเนี่ยนะคะ
ตกลง